สวัสดีค่ะันนี้นะคะก็แจนก็จะมาสาธิตวิธีการชงไฟต t ววี Fight v, ดีท็อกนะคะของไนแพทย์สิทวีเกียติโชวนั้นนะคะกล่องจะเป็นลักษณะยอย่างนี้นะคะแล้วก็ข้างในจะบรรจุอยู่ประมาณ15ซองนะคะก็กินได้15วันหรือถ้าบางคนกินวันเว้นวันก็กินได้1เดือนนะคะแล้วก็ข้างในจะเป็นซอยอย่างนี้ ซองนี้ก็จำนวน15ซองนะคะช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นล้างสารพิษดีถอ,อกนะคะเราทำความสะอาดลำไส้เป็นอย่างดีนะคะก็ถ้าใครที่แบบกินอะไรก็ไม่เห็นผลอะไรเงี้ยก็คือเกิดมาก็อยากให้นึกดูว่าเคยล้างลำไส้บ้างหรือยังสมมติว่ามันมีก้อนไขมันดักอยู่อย่างเงี้ยเราจะกินยาแก้ปวดหรือแก้ไข้อะไรเงี้ยมันก็ไม่เห็นผลเพราะว่ายามอาจจะจมลงไปในก้อนไขมันนั้นได้มาดูการสาธิตนี่นะ น้ำประมาณนี้นะเทล,ลงไปดูการละลายละลายนะคะละลายเร็วมากเพราะว่าเเจ้าตัวผงเนี่ยโมเลก,กุลเล็กมากนะคะละลายน้ำเย็นได้ดีมากดูดูดูการละลายอืมดูเลยนะคะในนี้ก็จะมีเอ,อไฮไฮโตซานไฮเลียมฮัด ฟุตโตโอริโกเซคารายผงสับประรดผงสตออรอเบอรี่ผงราสเบอรี่ผงบลูเบอรี่ผงบินเบอรี่ผงป่วยเล้งผงข้าวซาลีแล้วก็เ,ออเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็เอ,อคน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 ให้เข้ากันใช้วิธีการคนจะดีจะดีกว่าการเขย่านะคะ น้ำประมาณนี้กำลังดีหรือว่าเมื่อกินเสร็จแล้วก็กินน้ำเปล่าตามไปนะคะเพื่อช่วยให้มันส่งไปทั่วๆร่างกายท,ทั่วลำไส้นะคะอืมแบบเดียวก็ละลายหมดแล้วสีอย่างนี้อาจจะดูก็อาจจะดูขมนะคะแต่ก็รสชาติอร่อยเปรี้ยววิตกีวนิวซีแลนด์ด้วยนี่เลยทีเดียวหมด ซองเดียวรู้เรื่องพรุ่งนี้เชา้าจะรู้ว่ามันดียังไงนะได้ลองซองเดียวรับรลองจะติดใจนะคะราคาก็อยู่ที่1นึ่งนาสนะคะถ้าราคาพิเศษก็ติดต่อใจมาได้นะคะไปแล้วค่รารอหลับฝันดีดัตตีสวัสดนะคะ